ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูน้องๆนักข่าวก่อนว่า จะมากินข้าวที่บ้านตาหรือบ้านแม่น้องนะครับ จะไปถามเขาก่อนนะครับ ไปถามเขาก่อนนะครับ เขากำลังจะออกไปสวนยาง แม่น้องนะครับ โอ้เขาไปหมดแล้วครับ เขาไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตาก็ตามออกไปครับ เขาไปหมดแล้วครับ นี่ครับก็ มีสื่อมวลชนนะครับ นักข่าวนะครับ ช่องแปด ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ สามช่องนะครับ แล้วก็ช่องอะไรอีกเนาะ ช่องหนึ่งนะครับ ช่องอะไรอีกช่องหนึ่งนะครับ โอ้อมรินทร์ อมรินทร์ทีวี ครับ ดูนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมโทรหาครับตอนผมออกจากขอนแก่นผมโทรหามันเลย เออน้าน้ามา
ก็ทำงานค่ำๆมืดๆนะครับ
ใช่
ทำงานค่ำๆมืดๆ
ผมให้ไปสี่ร้อยต่างหาก แล้วให้เติมน้ำมันไปห้าร้อย น้ำมันไปห้าร้อย
เอาลิศถ่ายรูปกับตาหน่อย ตาไม่ได้ถ่ายรูปนะลิศเลย
นอกร้อยเดียว
สวัสดีครับคุณตา
ครับออกมาเอากับข้าว
มาเอากับข้าว
กับข้าวที่บ้าน
ไหนแวะสวัสดีช่องคุณตาหน่อยครับ สวัสดีครับคุณตาชาญครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็น้องๆเขาทำงานนะครับน้องๆนักข่าวเขาทำงานนะครับ เดี๋ยวตาก็ไปเอากับข้าวก่อน จะไปรอที่บ้านนะครับ
ยังไงมึงล้างภายนอกล้างภายนอกกี่ฝุ่นร้อยเจ็ดสิบ
ก็คนเคยรู้จักกันมานะครับ
มึงเล่นแต่ล้างภายนอกร้อย
สามปีแล้วถึงได้มาเจอกันนะครับ
แต่ข้างนอกมันบอกแต่ข้างนอกข้างนอกโอเคอยู่ใช่ไหมบางล้างมันเรียบร้อยใช่ไหม
เนาะสามปีสี่ปี
ยังไม่ได้บอกย้อนเลยว่าเออไปล้าง
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
ผมกะว่าจะไปเบิกไปเบิก
ค่ำมืดแล้วนะครับ
ผมกะว่าเดี๋ยวรอ
<laughs> นี่เราก็ ไม่ถือว่าแขก ไม่ถือว่าอะไร ถือว่าลูกหลานนะครับ ลูกลูกหลานหลาน น้องนักข่าว มาก่อนกลับนะครับ ก่อนกลับกรุงเทพเนาะ ก่อนกลับกรุงเทพ ตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ เนาะกลัวกับข้าวไม่พอ มันหาซื้อกับข้าวยากนะครับ หาซื้อกับข้าวยาก มันไม่มันไม่มีรถตลาดนะครับ ยายก็กำลังปิ้งปลา ไฟหลอดนี้ เปิดตรงไหน นี่ นะครับ มีไฟเลยนะ ยายก็ย่างปลานะครับ ย่างปลา อืมก็มีกบมีปลานะครับ เดี๋ยวน้องๆลูกหลานก็มากินข้าวกัน บ้านแม่น้อง ไม่กินก็บ้านตายายประมาณนี้นะ เราก็ให้ความอบอุ่น ต้อนรับพี่น้องถือว่าลูกหลานก็แล้วกันนะครับ
ใครใครย่างโอ้ยใครเราย่างรอ โอ้ยขาดไปแล้ว
ขาดเปิดบ่เอาจานบ่
นี่ได้ของมาเลย
ฮะ โอ้เอา
เอามาแล้ว
เอามาแล้วเอามาแล้ว
โอ้ยมันก็ปล่อยแต่ว่า
ไปถ่ายสวนยางอยู่เมื่อกี้นะ ไปถ่ายสวนยาง มันมืด มันมืดไปถ่ายสวนยาง
โอ้ย
ก็ไปถ่ายกับนฤทธิ์
อ๋อ ใครไป มีแต่นาริศบอก
นฤทธิ์น้องแนนพับ ไปหมดแหละ
โอ้ยโอ้ย
เก้าคน เก้าคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้แม่นี้
เออ ตกข้างโน้นอ่ะ
ก็คงสุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว
คงสุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวตาก็จะย่างหมู
เอาหมูมาย่างด้วยนะ
ตาชอบย่างหนังหมูน่ะ พ่อน้องไม่รู้เขาจะทำยังไงกินปลา
ก็คงจะย่างเหมือนกันนั่นแหละ
จะย่างหรือจะต้มก็ยังไม่รู้ แต่แม่น้องเข้าไปโน่นแม่น้องเข้าไป
ไปไหน
แม่น้องเข้าไปสวนยาง
โอ้พ่อน้องอันเฮ็ดอาหารถ่า
นี่ พ่อน้องทำกับข้าวรอ ก็ทำปลานั่นแหละทำปลาที่ตกได้นั่นแหละรอ กบก็มีแล้วสองตัว
เออ
กบสองตัว นึ่งข้าวสุกหรือยังเนี่ย
สุกแล้ว
สุกแล้ว
แล้วสุกแล้ว ไฟมันจะเกินไปแรงเกินไป
ฐานดีเนาะ
เออ
กล้าดีฐานนะกล้าดี
แต่ทำไมมัน มัน
โอ้
มันไม่เหนียวปลาเนี่ย
มันมันตัวมันกลม ปลานวลจันทร์ไม่เหมือนปลานิลน่ะปลานวลจันทร์ตัวมันกลม
เนื้อมันผุเนาะ เนื้อมันผุ
เนื้อมันผุเนื้อมันนิ่มเนื้อมันอ่อนนะ
เออมันอ่อน
แต่ว่าตาว่าปลาตะเพียนอร่อยกว่านะปลาปลานิลอร่อยกว่า
เออ
ปลานิลอร่อยกว่า ใครมาสีข้าวตอนเย็น พ่อนนท์
เออโอเค
อืม ไม่มีข้าวกินต้องมาสีข้าว ตาก็ทำงานกับลูกชายแหละกับยายทั้งวัน ช่วยกัน ครอบครัวเราก็ช่วยกันทำ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เข้ามาแล้วอีกหน่อยเขาเข้ามาแล้ว เขาก็ไปทำข่าวทำอะไร วิถีชีวิต ของแม่น้อง
วิถีชีวิตของแม่น้อง
ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ